มาอัปเดตหนังหน่อยครับ วันนี้ก็เดือนพฤษภาครับ มาช้าหน่อย มีหลายเรื่องครับ ทั้งออนไลน์และหนังโรงครับ ที่น่าสนใจ ประเดิมด้วย Doctor Strange ครับ ภาค 2 ทำรายได้เปิดตัวสัปดาห์แรกอยู่ที่ 450 ล้านเหรียญครับ มาแรงแซงทุก universe ตอนนี้ 4 พฤษภาคมเข้าบ้านเรา จากนั้นหนังไทยครับ เลื่อนฉายมาเพราะโควิด เข้า 12 พฤษภาคม บั้งไฟสไลเดอร์ จากนั้นไปเป็นหนังจีนครับ มิเชลโย ซีเจทะลุมัลติเวิร์ส หนังของ มิเชลโย เรื่องล่าสุดครับ 12 พฤษภาคมนี้ เรื่องที่บิ๊กโปรแกรมอีกส่งท้ายเดือนครับ 25 พฤษภาครับ Top Gun Maverick หนังของทอมครูซ หนังสร้างจาก ห่างจากภาคแรกนานมาก อันนี้ก็เลื่อนฉายจากปีที่แล้วครับ ได้ฤกษ์ฉายวันที่ 25 พฤษภาเข้าในไทย ไปดูกันได้นะครับ งานแอคชั่น ทุนสร้างสูง ทอมครูซ เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่ วาลคิลเมอร์ นำแสดง 25 พฤษภาคมนี้ ปิดท้ายเดือน จากนั้นก็มาดูทางออนไลน์ครับ Netflix ครับ นี่ครับ Take the Takedown จากพระเอกลูแปง แล้วก็ Epic Room 2 หนังเข้าแล้วนะครับ ออนไลน์แล้ว stream วันนี้ทาง Netflix ครับ นี่ก็ Disney Plus ครับ Moon Knight จาก ซีรีส์ Marvel ครับ 6 ตอนจบ ทางด้าน HBO Max ก็มี นี่ครับ The Batman Robert Pattinson stream แล้วครับวันนี้ ใน HBO Max HBO Go นี่ครับ The Purge ภาคล่าสุดครับ ก็ปล่อยออนไลน์แล้วนะครับวันนี้ ใน HBO Go ในไทย ท้ายนี้ครับ ขอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ